See ya. Have slain.
พยายามอยากได้แล้วกูก็ตายไป
เออ ผมเคยมีความคิดว่าแบบ อยากจะลองเป็นนักบินอวกาศสักครั้งหนึ่ง
เออนั่นเป็น
Autonomy is an illusion.
หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้มจากค่าย Riot ทั้ง Wild Rift League of Legends Valorant หรือเกมชั้นนำมากมาย วันนี้ผมขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richmanshop กับการเติมเงินด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจแอดไลน์ได้ที่ richmanshop อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม สี่แสน คนขึ้นไป หรือเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richmanshop ดอท คอม กดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกและ ไอ จี Richman Shop นะครับ วิธีการเติมก็ง่ายแสนง่าย เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ เลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ไอ ดี ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ และจ่ายเงินได้ทันที สะดวกสบายทั้งการโอนธนาคาร บัตรเครดิต หรือ True Money เพียงเท่านี้ก็เติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติม ตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ
แต่หลายคนก็ไม่เคยเห็น ดังนั้นเราไปกัน ไม่ไกลด้วย
Welcome to Wild Rift.
ใครขับรถใหญ่เป็นอ่ะ ให้ขับรถใหญ่แล้วเช่ารถไปวัน หนึ่ง
Meet new friend.
วันสองวันเงี้ย
I bravely volunteer to charge in recklessly.
ก็เลยคิดว่าแบบไปดูแล้วมันจะได้ จะได้อะไรแบบเพื่อ
ดูแล้วมันได้อะไร
เพื่อ
ไม่
แบบเพื่ออะไรอะ
Minions have spawned.
หลายมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ Amazing แล้วก็มันท้าทายความสามารถแบบความนี้เรามากเลยนะเว้ยกายกายต้องแบบ สักครั้งในชีวิตดิวะ
ความสามารถ ความสามารถแนวนี้ผม ผม
Bring on the bad guy.
ผมไม่ค่อยอยากรู้เท่าไรนะ
คือความสามารถเดียวที่ไม่ค่อยรู้
มันเพื่ออะไรอะ ไม่ไม่รู้อะ
You make it easy to bankrupt.
ไม่ไม่รู้เลยอะ คือแบบปกติแล้วแบบมัน มัน มัน มันควรจะมีเหตุผลใน ในแบบการกระทำอะ แต่ว่าไอ้ ไอ้ ไอ้นี่คืออะไร อะไรอะ อะไรอะ
ใครจะรู้ว่าอนาคตอาจจะแบบเอเลี่ยนเปิดสาขาสองเงี้ย
Time.
เออ จริง ๆ เออ ผมเคยมีความคิดนะว่าแบบ อยาก อยากจะลองแบบเป็นนักบินอวกาศสักครั้งหนึ่ง
Here comes the boom.
เออนักบินอวกาศเออพี่รู้สึกว่ากายเป็นไปได้วะ ทำไมไม่รู้พี่รู้สึกว่ากายไม่เป็นไปได้พอพูดว่าแบบนักบินอวกาศมันเหมือนไม่ไม่เกินตัวสำหรับกาย
ดูสิ โอ้ ผม ผมไม่อินเลย
Ally slain.
Meet new friend. Here comes the boom.
Ally slain.
See ya.
Enemy slain.
I'm You're and you're warm.
โหดจังวะ เดนล่าง ป่ามันมาพอดีจังหวะวอร์ดก็ใช้ได้
The zoomies.
Middle turret is under attack.
Check the kick on this sucker. You don't hurt 'em if you don't hit 'em.
เลนล่างต้องมาสามตัวถึงเอาอยู่ ตาย
See ya.
You have slain an enemy.
พยายามอยากได้แล้วเกินก็ตายไป
Watch this. We got the Orders are more like guidelines, really.
First turret destroyed.
Where's the helmet? We got the zoomies! Just a kick on this. Double time.
You are on a killing spree. Shut down.
Hold this.
Enemy slain. Enemy slain.
โหมันชิบหายเลยว่ะเล่น
Get in my way.
Tristana แบบนี้ โอ้เพลินเลยอะ
ไม่ได้ยืนยิงไง
ใช่ยิงยิงฟรีมาก คือเขาพยายามมาล้วงนะแต่ล้วงไม่ได้เลยอะ
Hold this. Engaging. Wanna see the fireworks?
Your team has slain the Rift Herald.
Meet new friend. Who wears a helmet?
Enemy slain.
ไม่ตาย เอ้า เฮ้ย บ้ากันนะ
Get in my way. I dare.
ฉันไม่ตายไงวะพลังการดูดเลือดชิ้นเดียวนี่มันรู้เรื่องขนาดนั้นเลยเหรอวะ
Time.
Enemy turret destroyed. Enemy slain.
วงการเกมไทยช่วงนี้มีอะไรน่าสนใจไหมครับ
Orders are more like guidelines, really.
ไม่รู้ครับทุกอย่างมันแดงเงียบไปหมดเลย
Enemy turret destroyed.
ตายให้หน่อยครับตายให้หน่อยครับพี่โอ้ไม่ตายอีก
Down.
ว่าข่าวโวมีอัปเดตอะไรสิบแปดกิกจบแล้วครับแต่ว่ายังยังเก็บ
Killing spree.
achievement ไม่ครบ
โอ้เอาให้ครบแล้วด้วย
แล้วมัน
Enemy slain.
See ya.
มาได้ดีสองร้อยกิก ไป
Rampage.
ข้าวอร่อยมากครับสองปีที่แล้ว
Enemy.
อ๋อต้องต้องเห็นพี่เจมส์แพ้ที่แบบ จะสามารถกินข้าวที่อร่อยไปนะ
Says hi.
อร่อยจัดเลย
Rampage.
ทำไมวะเห็นเห็นแบบคนประสบความสำเร็จมันจะตาย ต้องเห็นคนแพ้ เกมวันนี้มัน เอ ดี ซี จริงๆนะไม่รู้ใครเป็นนะแต่ว่าผมเป็นจริงๆคือแบบ
Wanna see the fireworks?
คือมันจะมีวันหนึ่งที่เราเล่นแบบตัวไหนตัวหนึ่งเก่งแบบไม่ใช่ดิตำแหน่งไหนตำแหน่งหนึ่งเก่งไปเลยอ่ะเขารับอยู่ใช่ป่ะ นั่นไหนเขารับอยู่ใช่ป่ะคิสปี้ครีม